อ๋อ
แล้วเขาชอบมากแล้วเขาก็พยายามจะบอกเพื่อนร่วมงานทุกคนว่าซื้อใส่สิมันเก็บก้นและพุงเราดีมาก
โอ้
แล้วไม่ยอมซื้อกันสักทีหนูซื้อฝาก
เขาซื้อฝาก
โอ้มีซื้อฝากด้วยใส่ไหม
ซื้อกางเกง
ไม่ คือตัวเนี้ยมันดีมากเลยนะ
อ่า
มันกระชับมันแบบว่า มั่นใจอะใส่แล้วแบบมั่นใจอะแบบ
เนี่ยอย่างวันนี้ก็ใส่ เพราะว่าใส่กางเกงเอวสูงเขาใส่กางเกงในได้
อ๋อก็จะมี
รู้เลยหนึ่งในนี้ที่ ชุดชั้นใน ยังใส่แบบคุณป้าใส่กันน่ะจริงหรือเปล่า
เสื้อในไม่ใช่แต่กางเกงในใช่
เฮ้ย
กางเกงในเป็นแบบไหนครับ
เป็นแบบกางเกงในที่แม่เราใส่อะค่ะกางเกงในเก็บสะโพกเก็บพุงอะ
เอาที่มาสูงๆเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเวลาเขาใส่กางเกงเอวต่ำเขาก็ต้องพับขอบลง
อุ้ยต้องมีพับขอบกางเกงในด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่ากางเกงในเขาอะถึงสะดือ
อ๋อ
แล้วเขาชอบมากแล้วเขาก็พยายามจะบอกเพื่อนร่วมงานทุกคนว่าซื้อใส่สิมันเก็บก้นและพุงเราดีมาก
โอ้
แล้วไม่ยอมซื้อกันสักทีหนูซื้อฝาก
เขาซื้อฝาก
โอ้มีซื้อฝากด้วยใส่ไหม
ซื้อกางเกง
ไม่ คือตัวเนี้ยมันดีมากเลยนะ
อ่า
มันกระชับมันแบบว่า มั่นใจอะใส่แล้วแบบมั่นใจอะแบบ
เนี่ยอย่างวันนี้ก็ใส่ เพราะว่าใส่กางเกงเอวสูงเขาใส่กางเกงในได้
อ๋อก็จะมี
รู้เลย
รู้เลย
ไม่ต้องพูดอะไรเห็นกางเกงมาปั๊บอันนี้ใส่กางเกงในเอว
เห็นรู้เลย เนี่ยใส่กางเกงในแล้ว
คือแต่งตัวมาปุ๊บแทนที่จะเห็นว่าแพทอะคือเห็นกางเกงในบุมเลยอันนี้
สูงมา
ใช่แล้วเพื่อนพยายามให้เราใส่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราแต่งตัวแบบเนี้ยบูมอีกนิดเดียวก็คือกางเกงในแล้วแล้วถ้าเจอกางเกงในบูมอ่ะ แล้วแพทจะพับขอบยังไง
เออ
แล้วเป็นคนใส่กางเกงเอวต่ำตลอด
ครับ
ก็เลยไม่ได้ใช้ของเพื่อนสักทีเพื่อนก็บอกว่า
มันดียังไงกางเกงในเอวสูงอ่ะ
คือ เดี๋ยวจะหาว่าขายของคุณลูกค้าเข้าเลยค่ะ <laughs> คือมันดีมากมันเป็นแบรนด์แบบ
แบรนด์ดีแบรนด์เดียวกับถุงน่องที่ดังๆอ่ะ
สมัยก่อนแล้วเป็นแบรนด์ มันเป็นแบบแบรนด์แบบมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วบูมเป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาเราจะไปไหนอะเราต้องแบบคือมั่นใจอะนึกออกปะคะเหมือนแบบโอเค save ตัวเองในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาถ้าเราไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แบบแต่งตัว
ครับ
ไม่มั่นใจเลยอะไม่ เราก็จะรู้สึกว่าเราเสีย self ทั้งวันเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลย เจอแล้วมันดีมากพอมันดีมากปุ๊บเราก็เหมาะเชื่อไหมทุกวันเนี้ยแม่จะซักเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าให้อย่างงี้ใช่ไหมแม่ถามว่า อันนี้ของแม่หรือของลูก
คนใส่เหมือนกัน
อ๋อใส่เหมือนกันด้วยเหรอโอ้
จริงแล้วแม่ก็จะแบบว่าเอามาแล้วก็ นี่ของแม่หรือของลูกเนี่ย ของบูมแม่ก็ว่าอยู่มัน <laughs> ไม่น่าใช่
มันไม่น่าใช่โอ้
จริงแต่มันมั่นใจไงมันทำให้เราแบบ
เป็นกางเกงในเก็บพุงเก็บสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใส่กระชับ
วันนี้เราได้คุยกับสองสาวนี่โอ้โหน่ารักมากนะ
ค่ะ
อะไรนะคุณผู้ชม
ยาวเลย
คุณผู้ชมบอกว่ายังไม่พอได้สิครับผมเตรียมเกมมาให้คุณผู้ชมแล้วครับชื่อว่าสุภาษิตคำอะไร